ขอต้อนรับคุณปพนพัชร์หรือเชฟก๊อง สวัสดีครับเชฟก๊องครับ
สวัสดีครับอาจารย์ชยุทธ
เรียกว่าเชฟก๊องหรือเรียกชื่อจริงดีล่ะเอาแบบไหนดีฮะ
ชื่อกองชื่อกองก็ได้ครับอาจารย์
เชฟก๊องนะครับอืม
ครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยเพราะว่าเชฟก๊อง ก็หลายๆคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศ นะโดยเฉพาะเนี่ยตรงตึกซันทาวเวอร์ตรงมันมีหลายจุดเลยนะ ที่เชฟก๊องเอาของไปลงเนี่ยก็จะจำได้โอ้ข้าวหน้าไก่เชฟก๊องเล่าหน่อยครับความเป็นมาของเชฟก๊อง เป็นอย่างไร background เป็นยังไงบ้างเชิญฮะ
ครับเออผมชื่อกองนะครับเป็นผู้สืบทอดร้านข้าวหน้าไก่ในรุ่นที่สามนะครับ แล้วก็แม่เนี่ยเป็นลูกสาวที่ร้านข้าวหน้าไก่ห้าแยกเป็นรุ่นที่สอง
อืม อ๋อแม่เป็นรุ่นที่สามใช่ไหมครับแต่ห้าแยกพระพลาชัย
ครับผม แม่เป็นรุ่นที่สองครับ แม่เป็นรุ่นที่สองผมเป็นรุ่นที่สาม
อ๋อ อืม อืม แล้วยังไงฮะข้าวหน้าไก่นี่มันต้องมีสูตรนะหรือยังไงฮะ
ใช่ต้องมีสูตรนะครับก็ ถ้าคุณแม่แต่งงานออกมาจากที่ห้าแยกก็มาเปิดร้านแถวแถววังหินเสนาครับ
อืมคนแถววังหินเสนาจะรู้จักกันในชื่อร้านอะไรครับ
แล้ว ก็เป็นชื่อร้านคูลเลอร์แปดสามครับอยู่ติดวัดใหม่เสนาเลยครับ
อ๋อโอ้ร้านนี้แล้วตรงตอนนี้ยังอยู่ไหม
ก็ยังอยู่นะครับ
อ๋อยังอยู่นะอืมส่วนตัวคุณก้องเอง ปีนี้ก็
ก็
เชิญฮะ
ก็ผมก็ตอนที่ก่อน ช่วงนั้นก็เมื่อเมื่อปีหกสามก็ได้มาเปิดร้านแถวแถวพุทธมณฑลสายสาม
ครับ
ก็เปิดช่วงเดือนเมษา
ฮะ
ช่วงนั้นก็เปิดร้านมารู้สึกว่าเอ้ยก็น่าจะขายได้เลย ตั้งใจจะเปิดร้านพอขายได้มาสักประมาณสักสามสี่เดือน รู้สึกว่าเออมันไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่เราตั้งไว้
ครับ
ก็เลยต้อง ก็เลยต้องทำการปิดไปครับ แล้วก็ได้มาฟังรายการของอาจารย์ชยุทธช่องเก้าสิบเจ็ดเนี่ยครับ
อืม ครับ
ก็เลยโทรนัดให้อาจารย์มาดู ดูดวงแล้วก็ดูฮวงจุ้ยที่ที่ร้านแล้วก็ที่บ้านให้ครับ
อืม ครับ ปีหกสามนับจากปีนั้นถึงปีนี้ก็นี่ครบห้าปีพอดีนะคุณก้อง
ครับ ห้าห้าปีพอดีครับ
อืม ตอนที่ปิดร้านไปเนี่ยเรียนท่านผู้ฟังตามตรงนะคนที่ทำการค้าการขาย ขายขายอยู่แล้วต้องปิดร้านเนี่ยใจไม่ค่อยดีเหมือนกันนะใช่ไหมคุณก้องตอนแรกเนี่ย
ใช่ครับใจไม่ดีก็เลยเลยต้องมานั่งฟังรายการของอาจารย์
<laughs> แต่เอาจริงๆ คือมันก็เป็นไปด้วยค่านิยมเดิมๆของพวกเราท่านผู้ฟังคนทำกิจการทำร้านค้าเนี่ยถ้ามีร้านรวงเป็นของตัวเองมันก็สบายใจชื่นใจแหมใครไปใครมาเขาก็หลงโอ้เจ้าของร้านคือคนนี้ร้านตั้งอยู่ตรงนี้นี่เองอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยปีสองพันหกสิบสามเอ๊ะตอนนั้นนี่มันโควิดหรือยังเนี่ยมันกำลังจะเข้าโควิดใช่ไหมหรือว่าโควิดไปแล้ว
ใช่ครับกำลังกำลังกำลังจะเข้าโควิดพอดีครับ
เออแล้วเราก็ได้เจอกัน
เพราะว่าช่วงที่เปิดร้านช่วงเมษา
อือฮึ
ช่วงช่วงที่เปิดร้านคือช่วงเมษาครับ
แล้วหลังจากนั้นไม่สักพักหนึ่งก็มีโควิดซึ่ง
ใช่ครับ
ผมยืนยันกับคุณประพลพัฒน์ประพลพัฒน์ถูกไหม
ถูกครับ
อ่าคุณประพลพัฒน์วงศ์ถิระศักดิ์เนี่ยนะครับ
วิลาสะ
ซึ่งเกิดปีสองพันสิบเจ็ด
ครับ
ตรวจสอบเช็คจากดวงชะตาแล้วเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วนะด้วยความที่ในชะตามีดาว เกี่ยวกับธาตุลมมีความสมบูรณ์มากดาวเกี่ยวกับอาหารการกินก็โดดเด่นมากเพียงแต่ว่าดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นนิจเล็งลัคนา นะเจ้าเรือนกัมมะ คือดาวเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินเนี่ยกุมกับดาวพุธ นะคือได้คู่ธาตุน้ำแต่ว่าอยู่บนเรือนธาตุดิน ยังไม่พอครับดาวตนุลักษ์เนี่ย ยังอยู่ในเรือนอริก็คือเขามีเกณฑ์ที่จะได้รับช่วงสูตรอาหารของมีคุณภาพดี แต่ว่าร้านรวงเนี่ย ดูแล้วไม่จำเป็นจะต้องเปิด นะคือถ้าเปิดต่อไปปัญหาก็รุมเร้า เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังสักนิดได้ไหมครับว่าไอ้ที่ปิดไปเนี่ยปัญหาเนี่ยมันมีหลายเรื่องมาพร้อมๆกันถูกไหมครับคุณก้อง
ใช่ครับถูกครับ
เล่าสักหน่อยไหมครับ
ถ้า ก็คือว่าถ้ารู้ว่า จะต้องมาเปิดร้านแล้วได้เจออาจารย์ชยุทธก่อนก็คงก็คงไม่อยากจะเปิด
<laughs>
<laughs> มารู้จักอาจารย์ชยุทธช้าไป
แล้วตอนนั้นเสียหายไหมอ่ะ
ก็ ไม่ไม่ไม่ถึงกับเสียหายมากครับเพียงแต่ว่า
ยังไม่เท่าไหร่นะอืม
ใช่ครับถ้าสมมติแบบว่ายังดื้อหรือแบบฝืนไปเนี่ยแบบ ยื้อไปเนี่ยก็อาจจะมีรายจ่ายที่เป็นฟิกคอสเข้ามา ตามมาเรื่อยๆก็เลยตัดใจไปตอนช่วงสี่เดือนนะครับน่าจะตัดสินใจได้ดี
ก็ ก็อยู่เท่านั้นเลย
ที่อาจารย์ชยุทธแนะนำใช่ครับหยุดเลยครับหยุดหยุดร้านหลักแต่เขายังอยู่ที่นั่นเพื่อจะผลิต
ครับ
ตะเวนขายตามตลาดนัดนะครับ
ผม ผมแนะนำ
ที่อาจารย์แนะนำ
ใช่ผมแนะนำให้คุณก้อง
ใช่
ว่าร้านเนี่ยอาจจะไม่ใช่ส่วนสำคัญที่จะทำให้เราขายดีแต่ว่าถ้าลงหลักปักฐานที่ไหนเนี่ยจะมีปัญหาเมื่อพิจารณาดูแล้วผมก็อธิบายให้คุณก้อง ถ้าไม่เปิดร้านเนี่ยขายเป็นจุดๆได้ไหมนะขายจุดนั้นขายจุดนี้ตามจุดที่เรียกว่าศูนย์อาหารหรือว่าตลาดนัดซึ่งก็มีตามออฟฟิศบิลดิ้งตลาดนัดตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะ ไหวไหมคุณก้องบอกผมก็ทำอยู่บ้างนะ ผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็เอาร้านเนี่ยคือหน้าร้านปิดไปเลย ร้านที่คุณทำอยู่นะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยปรับปรุงใหม่ให้มันเป็นเขาเรียกครัวกลาง แล้วก็ วิ่งผมไม่แน่ใจทุกวันนี้คุณขายห้าวันหรือเจ็ดวันเนี่ย
ก็ขายคือบางตลาดมันก็ไม่ไม่ได้มีทุกวันนะครับบางทีบางบางสถานที่ก็ให้แบบว่าขายที่แบบว่าสัปดาห์ละครั้งอย่างเงี้ยครับ
อืมหมดทุกวันไหม
ก็หมดบ้างแล้วก็แต่ส่วนหมดเนี่ยก็คือหมดหมดเยอะกว่าที่จะเหลือครับ
ก็คือข้าวหน้าไก่เราขายมีข้าวหน้าไก่นะเอ่อแล้วก็มีหมี่กรอบมีหมี่ลวกใช่ไหม
แล้วก็มีมีลวกใช่ครับ
อ่า
มีสามอยู่เมนูเนี่ยครับ
คุณก้องเนี่ยเขาไม่ได้ใช้น้ำมันพืชเลยท่านผู้ฟัง เขาใช้น้ำมันงาขาวนะแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการการทำของเขาเนี่ย วันแรกที่ผมเจอกับวันปัจจุบันเนี่ยเหมือนเดิมก็คือสะอาดคัดเลือกไก่มาอย่างดีอะไรคือ คือเรารู้เจ้าของเนี่ยเรารู้ว่าเขาทำอะไรเราอุดหนุนแล้วมันจนมาถึงวันเนี้ยก็ยังทานอยู่เลย วิ่งขายแบบนี้กับนั่งปักหลักอยู่ที่ร้านตอนนี้ทำใจได้หรือยังว่าชะตาเราเป็นแบบนี้เลยต้องขายแบบนี้
ถูกต้องแล้วครับที่อาจารย์แนะนำถูกต้องหมดเลยครับ
อืมก็เลยไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะไรนะคุณก้องนะ
ไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยแต่คือไอเหนื่อยกายก็ยังยังตื่นมาหายแต่ถ้าสมมติเหนื่อยใจอย่างนี้ไม่ไหวครับถ้าสมมติมีร้านแล้วเหนื่อยใจครับ
อืม ทีนี้ต้องถามต่อไปว่า
ครับ
ความความเข้าใจเดิมๆของคุณก้องอะถ้าผู้ฟังคุณก้องเนี่ยเขาเกิดสองพันสิบเจ็ดนะ ที่ก็อาจจะไม่ได้งมงายซะเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ได้เชื่ออะไรซะเลยทีเดียว แต่พอมีพอผมเนี่ยชยุทธเนี่ยไปแนะนำว่าปิดเลย ทำเป็นครัวกลางแล้วก็กระจายขายเนี่ยแต่ละวันจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยห้าปี รู้สึกยังไงบ้างฮะ
รู้สึกว่า ได้ทำที่อาจารย์แนะนำนี้รู้สึกว่าถูกต้องครับสำหรับผมที่เป็นดวงของผมนะครับแต่ดวงคนอื่นผมก็ไม่ไม่สามารถที่จะไปบอกคนอื่นเขาได้
อืม
ก็ต้องเชื่อฟังอาจารย์ที่จะแนะนำถ้ารู้สึกว่าเราสบายใจกับอาจารย์คนไหนก็ดูได้กับคนนั้นได้เลยครับแต่ผมสบายใจกับอาจารย์ชยุทธผมก็ จะดูกับอาจารย์ชยุทธตลอดไปครับ
<laughs> ขอบคุณแต่ผมไม่ได้ให้คุณทุบบ้านนะ
ครับ <laughs> ไม่ได้ทุบบ้านอาจารย์ไม่ได้ทุบบ้านผมเลยครับแค่แค่ปรับ สิ่งที่เรามีอยู่ตรงนี้ว่าควรไปอยู่ตรงไหนสิ่งไหนควรไม่อยู่ สิ่งไหนที่ควรจะเพิ่มเติมมาเช่นการปลูกต้นไม้ที่อาจารย์ชยุทธแนะนำก็
ครับ
ทำตามที่อาจารย์ชยุทธ
แล้วผม
แนะนำหมดทุกอย่างเลยครับ
ก็ขอบคุณมากครับคุณก็คงมีความวิตกจริตอยู่แล้วถ้าผมไปถึงปั๊บไปทักแรงๆ ร้านคุณมันเจ๊งแน่นอนอันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่นิสัยของผมนะ ไม่ใช่
ครับ
สิ่งที่ผมจะทำก็ให้กำลังใจแล้วก็มองในชะตาว่าตัวเลือกที่ดีในชะตาเขาควรจะทำอะไร แล้วถ้าเกิดเจ้าตัวเขาแบบพร้อมอืม แหมยินดีอาจารย์พร้อมจะทำอย่างนี้เนี่ยคุณกองก็เป็นคนพูดง่าย แกก็ยุติเลย แล้วก็ปรับปรุงร้านตรงนั้นเป็นครัวกลาง แล้วแล้วคุณกองรับออกร้านด้วยไหมเช่นเขามีประชุมสัมมนาทีหนึ่งสามสี่ร้อยคนแล้วเอาข้าวหน้าไก่ไปออกร้านทำไหมปกติทำไหมฮะ
ได้ได้ครับ
โอ้
ยินดีครับมีรับบริการออกนอกสถานที่อยู่แล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้แล้วมีมีผ่านแอปพลิเคชันด้วยไหมมี ไลน์ แมน ไปรับมี Grab ไปรับอะไรอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
เออจริงๆแล้วถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็โทรมาติดต่อได้เลยแล้วถ้าลูกค้าจะให้ส่งยังไงเดี๋ยวผมอาจจะอาศัยแอป ไลน์ แมน หรือ เออ Lalamove กดแล้วก็ส่งไปให้ทางลูกค้าได้ครับ
อืม ศูนย์หกหนึ่งสองสี่สองสี่เก้าหนึ่งเก้านี้ add ไลน์ได้ถูกไหม
ได้เลยเอาเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยครับ
เออโอเค อ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ได้ครับยินดีครับอาจารย์ ครับขอบคุณครับอาจารย์ชัยยุทธ
ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ